ครับผมตอนนี้เรายืนอยู่ที่โครงการจักรพรรดิ HOME เฟส4นะครับหลังเลิกงานตอนนี้เวลา5โมงครึ่งนะครับเรามาอัปเดตกันว่าความคืบหน้าวันนี้เป็นยังไงบ้างส่วนที่แปลงที่ผมยืนอยู่ก็คือแปลงเพทายนะครับ <coughs> เพทายก็คือ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำบนเนื้อที่ 108 ตารางวา ซึ่งเป็นบ้าน1ใน 3 ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการจักรพรรดิ HOME เฟส4ของเรานะครับ วันนี้ทีมงานช่างก็ทำการฉาบห้องภายในนะครับตัวนี้คือห้องภายในนะครับตอนนี้ห้องรับแขกฉาบไปแล้ว ห้องนอน1ฉาบไปแล้ว ห้องครัวฝั่งนี้ก็คือฉาบไปแล้วครับด้านใน อันนี้คือเนื้องานฉาบด้านในนะครับ ก็คือจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเรามีห้องเยอะนะครับ พรุ่งนี้ก็จะทำการฉาบต่อเลยนะครับ ในส่วนของเพทายเดี๋ยวมาชมแปลงข้างเลยครับ ก็คือแปลงไพลินก็คือท่านเจ้าของบ้านจองไปล่าสุดนะครับ ก็คือแปลงไพลินก็เป็นแปลงใหญ่ไทยใหญ่ของเราเหมือนกันนะครับเฟส4วันนี้เนื้องานก็อยู่ เมื่อวานนี้คือช่างทำการใส่ครอบหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืองานหลังคาจบไปแล้ว ตอนนี้ด้านล่างก็ก่อได้เต็มที่เลยนะครับทำงานได้เต็มที่เลย ตอนนี้ก็ก่อไปได้เยอะแล้วครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณ 60 65ถึง70%แล้วนะครับ งานก่อ 60%อ่ะตีรวมๆเป็น 60%นะครับ ในส่วนของแปลงไพลินงานก่อ เพราะว่าอิฐอะไรเราก็สต็อกมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้อิฐจะสั่งยากมากเพราะว่าฝนตกเขาจะเผาจะอบไม่ได้นะครับโชคดีที่เราสต็อกไว้ก่อนจำนวนเยอะแล้วนะครับ ผมในส่วนของไพลินอยู่ในขั้นตอนงานก่อนะครับ ในส่วนของแปลงทับทิมต่อเลยนะครับ แปลงทับทิม แปลงทับทิมไปได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีช่างทำงานอยู่นะครับ ก็ไล่เก็บประตูหน้าต่างงานกระจกอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จะทำการ <coughs> ตกแต่งเสาโชว์นะครับ ตกแต่งเสาโชว์ลงรถในส่วนแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ก็คือแปลงมรกตนะครับมรกตยังบ้างอยู่นะครับ เนื้อที่60 ตารางวาบนเนื้อที่ <laughs> โทษทีครับบนเนื้อที่ 60 ตารางวาขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ อันนี้คือพื้นที่ที่เขาเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้ยังเหลือเยอะเลยนะครับ 60 ตารางวาคือ <coughs> ในส่วนนี้เราจะจัดทำเป็นโรงรถให้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทร 065-285-9494 แล้วก็ 091-227-1694 อ้อลืมบอกวันนี้ก็มี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับเข้ามาปักเสาแล้วนะครับผมขยายเขตเข้ามาจากในชุมชนนะครับผม ปักเสาแล้วเหลือพาดสายเหลือพาดสายนะครับโอเคอันนี้ก็คือความคืบหน้าของโครงการจักรพรรดิ HOME เฟส4ในวันนี้นะครับ